せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ชายาไม่สมประกอบของคุณชาย บทที่เจ็ด ตอนที่รสสัมผัสของหย่าหลางอาติดมาบนริมฝีปากของตน เสียนเมิ่งได้รับรู้เป็นครั้งแรกว่าอะไรที่เรียกว่าถลำลึก อะไรที่เรียกว่าลุ่มหลง ภายใต้การชี้นำของลิ้นที่หยอกเย้าผ่านริมฝีปาก นางร้องครางออกมาอย่างหลงลืมตน ทำให้เขาถือโอกาสรุกล้ำเข้าไป สัมผัสที่สอดแทรกเข้ามา หลอกล่อชักนำนาง ทำให้นางเข่าอ่อน ร่างละลาย คล้ายจะทรุดลงกับพื้น ด้วยไม่อาจทรงตัวอยู่ จำไว้ว่าต้องหายใจด้วย เสียนเมิ่งแทบจะหายใจไม่ทัน อย่าหลางอายิ้ม มองท่าทางเปิ่นๆ ตอนนางสูดหายใจเข้าเฮือกใหญ่เฮือกแล้วเฮือกเล่า และเกิดความรู้สึกรักทนุถนอมนางขึ้น ดังนั้นจึงแนบริมฝีปากลงบนแก้มทั้งสองของนาง เลียไล้และถูไถ นางกลืนน้ำลาย ร่างทั้งร่างแข็งเกร็ง เพราะการกระทำอันใกล้ชิดสนิทสนมนี้ ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เป็นเพราะสัญชาตญาณของเพศหญิง ซึ่งซุกซ่อนอยู่ในร่างได้ถูกเปิดออก จากนั้นหย่าหลางอาก็อุ้มนางไปที่เตียง แล้วทาบทับร่างนางไว้ใต้ร่างแข็งแกร่ง ริมฝีปากและลิ้นของเขาขยับเคลื่อนลงต่ำ ตามติดจากจุมพิษ นิ้วมือของเขาปลดกระดุมเสื้อของนางออก ผิวขาวเนียนละเอียด ค่อยๆปรากฏออกสู่สายตา กระทั่งเนื้อตัวนางเปลือยเปล่า อื้อ ความเจ็บเล็กน้อยที่ทรวงอก ทำให้เสียนเมิ่งอดร้องครางออกมาไม่ได้ ก่อนจะต้องตกตะลึงไปกับวิธีการแสดงความสนิทสนมที่นางไม่เคยจินตนาการถึงมาก่อน นางได้แต่เบิกตาค้าง มองดูริมฝีปากและลิ้นของเขา รุกรานนางอย่างตั้งอกตั้งใจ ความรู้สึกบางอย่างที่นางไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีอยู่ในตนเอง ปลุกเร้าให้ร่างบางบิดส่ายไปมา ตามสัญชาตญาณไม่อาจทนนอนนิ่งอยู่ได้ อย่าหลางอาใช้ฝ่ามือที่สากด้านลูบไล้ปลอบโยนนาง โดยเฉพาะที่บริเวณเอวและสะโพก ยิ่งสัมผัสไม่ยอมละห่าง เขาค่อยๆปลดการระวังป้องกันตัวของนางออก ทีละชั้นทีละชั้น ทำให้นางดันเอวและสะโพกขึ้น อย่างไม่อาจบังคับได้ คล้ายกับกำลังรอคอยสิ่งใด เหงื่อเม็ดใหญ่ผุดไหลลงมาตามใบหน้าของเขา เขาถือโอกาสช่วงที่ถอดเสื้อผ้าของตนเองออก พยายามผ่อนคลายความปรารถนาอันรุนแรงของตน เพราะไม่อยากทำให้นางตกใจตั้งแต่ครั้งแรก เมื่อเห็นร่างเปลือยเปล่าสมชาย นางอายจนรีบปิดตา ไม่กล้ามองให้ชัด มองเถอะ ไม่เป็นไรหรอก อย่าหล่างอากล่าวเสียงแหบห้าวพร้อมกับรอยยิ้ม ในเมื่ออีกฝ่ายกล่าวเช่นนี้ เสียนเมิ่งก็ไม่อยากให้เขาคิดว่านางใจเสาะจึงเบิกตากลมโตมองอย่างละเอียดถี่ถ้วน ยิ่งมองก็ยิ่งหน้าแดง เขาไม่อาจควบคุมตัวเองได้อีก จึงใช้ทั้งริมฝีปาก ลิ้น และมือทั้งสอง จุดไฟในเรือนกายบริสุทธิ์ผุดผ่องของนาง เสียนเมิ่งขยับริมฝีปาก รู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ได้เป็นของนางอีกต่อไป นางถอยหนีฝ่ามือใหญ่ที่ทำให้ทั่วทั้งร่างนางเครียดคระมึงกระตุกเกร็ง อย่าหล่างอายึดกายท่อนล่างของนางไว้ ไม่ให้ถอยหนี จะเจ็บแค่ครั้งแรกเท่านั้น เขาหอบหายใจต่ำ เหงื่อไหลพราก เออแรงกดตรงผิวเนื้อบอบบางอ่อนนุ่มทำให้กล้ามเนื้อของนางเกร็งกระชับขึ้นตามสัญชาตญาณ อย่ากลัว ถ้าเจ็บก็ตีข้าหรือกัดข้าก็ได้ เขาก้มลงประกบริมฝีปากแดงระเรื่อของนางอีกครั้ง เสียนเมิ่งซาบซึ้งกับคำพูดนี้ จึงพยายามทำตัวผ่อนคลายลง ยามที่ทั้งสองสอดประสานร่างกัน บางทีอาจมีความเจ็บปวดอยู่บ้าง แต่เขาได้จุมพิตปลอบโยนนาง ไม่ได้ขาดเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ ทำให้ความเจ็บปวดบรรเทาเบาบางลง อีกอย่างนางก็เป็นบุตรีสกุลถง ไม่มีทางพ่ายแพ้ให้แก่ความเจ็บปวดเพียงเล็กน้อยแค่นี้แน่นอน หลังจากความเจ็บปวดผ่านพ้นไป สิ่งที่ตามมาก็คือความสุขสมพึงพอใจ ราวกับไม่ได้อยู่เพียงลำพังคนเดียวอีกต่อไป นางอดไม่ได้ต้องสะอื้นไห้ออกมา นางลืมแกล้งแสดงเป็นคนปัญญาอ่อน ทั้งยังไม่แน่ใจว่าเมื่อใกล้ชิดสนิทสนมกับเขาเช่นนี้แล้ว นางสมควรจะแสดงเช่นไร ถึงจะดูสมจริง นางจึงถือโอกาสยื่นมือไปโอบคอเขา เพราะคิดอยากให้เขาอยู่ข้างกายนางให้นานอีกนิด นางไม่อยากอยู่เพียงลำพังคนเดียวอีกต่อไป ไม่อยากแกล้งแสดงเป็นคนปัญญาอ่อนอยู่เพียงลำพัง อย่าหลางอารู้สึกถึงร่างแน่งน้อยใต้ร่างที่ยอมรับความฮึกเหิมของตนอย่างหมดสิ้น จึงไม่กักเก็บอารมณ์เอาไว้อีกต่อไป ปลดปล่อยความเร่าร้อนทั้งหมดในร่างออกมา ความปรารถนาเร่าร้อนเผาไหม้สติสัมปชัญญะของทั้งสอง จนแทบจะหมดสิ้น คืนเข้าหอที่เกิดขึ้นช้ากว่ากำหนดนี้ อบอุ่นขึ้นกว่าเดิม เพราะมีอุณหภูมิจากร่างกายของกันและกัน หัวใจก็คล้ายจะใกล้ชิดสนิทสนมกันมากขึ้น เช้าวันรุ่งขึ้น อย่าหลางอาตื่นขึ้น ก็รู้สึกหนักศีรษะ และคิดถึงเหล้าที่ดื่มเข้าไปเมื่อวาน จากนั้นเขาก็นึกถึงเหตุการณ์เข้าหอกับเสียนเมิ่งขึ้นได้ ฝ่ามือใหญ่ลูบคลำไปด้านข้างตามสัญชาตญาณ แต่กลับพบกับความว่างเปล่า จึงคิดว่านางน่าจะตื่นขึ้นก่อนแล้ว เวลาใดกันแล้ว เขาปรารถขึ้นเบาๆ ยามเหมาแล้ว มีเสียงคนตอบกลับมา เขาพลิกกายลุกขึ้นนั่ง ชะงักไปชั่วครู่ แล้วจึงจำได้ว่าเสียงที่กล่าวเมื่อครู่เป็นเสียงของผู้ใด เสียนเมิ่ง อย่าหลางอาเหลือบมองไปยังเงาร่างเล็ก ซึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้ข้างผนัง แต่เนื่องจากนางนั่งหันหลังให้แสงสว่าง เขาจึงไม่อาจมองเห็นสีหน้าของนางได้อย่างชัดเจน ข้ามีเรื่องอยากพูดกับท่าน นางวางมือน้อยๆ อยู่เหนือหัวเข่า รอให้เขาตื่นขึ้น เจ้ามานี่ก่อน เขายื่นมือขวาออกมาข้างหน้า นางซึ่งแต่งกายเรียบร้อย ย่างเท้าในรองเท้าส้นกระถาง เดินไปยังเบื้องหน้าเขา ร่างกายเจ้ายังเจ็บอยู่ไหม อย่าลางอาโอบนางแล้วถามไทย เออ ก็ดี ได้ยินเขาถามเรื่องเช่นนี้ นางจึงหน้าแดงก่ำ ซ้ำยังเห็นเขาไม่มีเสื้อผ้าติดกาย ใบหน้าจึงแทบจะลุกไหม้ ท่านสวมใส่เสื้อผ้าก่อน ข้ามีเรื่องจะบอกท่าน อย่าหลางอาเหลือบมองนางอย่างสงสัย รู้สึกว่าวิธีการพูดของนางกลับกลายเป็นปกติขึ้นมาอีก เขาสวมเสื้อผ้า พลางถามว่า เจ้าจะบอกอะไรข้าหรือ นางหันหลังให้เขา รอเขาสวมใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อย สิ่งที่ข้าจะบอกกับท่านเป็นความลับ ความลับนี้นอกจากท่านแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วของข้า ก็มีแต่ท่านพ่อและอิงเฮ้าน้องชายของข้าที่รู้ แต่ตอนนี้ข้าคิดจะบอกความลับนี้กับท่านด้วย ความลับอะไร อย่าหลางอาใส่กางเกง สวมรองเท้า แล้วลุกขึ้นจากเตียง เสียนมั่งหันกายกลับมาช้าๆ ด้วยสีหน้าเคร่งขรึมจริงจัง แล้วค่อยๆกล่าวว่า ข้าไม่ใช่คนปัญญาอ่อน ได้ยินดังนั้น เขาก็ชะงักนิ่งไป จากนั้นก็หัวเราะเสียงแห้ง ไม่ใจแข็งพอที่จะขัดคอนาง ได้ ข้ารู้ว่าเจ้าไม่ปัญญาอ่อนสักนิด ทั้งบางครั้งยังฉลาดอย่างยิ่ง ท่านอย่าหัวเราะนะ ข้าพูดเรื่องจริงกับท่าน เสียนมั่งควงหมัด จากอายเปลี่ยนเป็นโกรธ จนคำรามร้องออกมา ข้าไม่ใช่คนปัญญาอ่อน ตั้งแต่เกิดจนบัดนี้ก็ไม่เคยเป็น ที่ท่านเห็นทั้งหมด เป็นสิ่งที่ข้าแกล้งแสดงออกมาทั้งสิ้น อย่าหลางอามองสีหน้า และท่าทางโกรธอย่างจริงจังของนาง รอยยิ้มบนริมฝีปาก จึงค่อยๆหุบหาย คิดถึงก่อนหน้านี้ที่ตนเคยรู้สึกสงสัย ยามนี้ความสงสัยเหล่านั้นคล้ายจะแจ่มชัดขึ้น เป็นเจ้าแกล้งแสดงออกมา ใช่ ข้าไม่ชอบถูกใครปั่นหัว ดังนั้นจะให้ดี เจ้าต้องมีคำอธิบายที่ดีให้แก่ข้า อย่าหล่างอาสีหน้าเคร่งขรึม น้ำเสียงเย็นชา เสียนเมิ่งหลุบตาต่ำแล้วถอนใจเบาๆ ท่านก็รู้ว่าร้อยปีมานี้ ทุกรุ่นของสกุลถงจะให้กำเนิดบุตรีปัญญาอ่อนขึ้นมาคนหนึ่ง แต่พอมาถึงรุ่นของข้ากลับเป็นข้อยกเว้น ท่านพ่อกับท่านแม่จึงหวาดกลัวมาก กังวลว่านี่จะเป็นเพียงแค่เรื่องชั่วคราว ไม่แน่ว่าวันใดคำสาปจะตกมาถึงตัวข้าอีก ดังนั้นตอนที่ข้ามีอายุได้ประมาณสองสามขวบ พวกท่านจึงสอนให้ข้ารู้จักแกล้งแสดงเป็นคนปัญญาอ่อน หลอกคนรอบข้าง เพราะหวังว่าจะสามารถหลอกอาปู้ขาเฮ่อเฮ่อได้ อย่าลางอาจากเดิมที่ไม่สบอารมณ์อย่างยิ่ง พอได้ฟังเรื่องราวถึงตรงนี้สีหน้าก็ค่อยๆดีขึ้น แต่พวกท่านก็รู้ดีว่าจะให้ข้าแกล้งแสดงเป็นคนปัญญาอ่อนไปชั่วชีวิต เป็นเรื่องที่ทุกข์ทรมานมากเพียงไร คิดว่าถ้าข้าได้แต่งงานออกไป บางทีอาจสามารถรอดพ้นจากเคราะห์กรรมครั้งนี้ได้ จึงอ้อนวอนขอให้ฝ่าบาทพระราชทานสมรสยัดเยียดข้าให้ท่าน เพราะหวังว่าทำเช่นนี้จะสามารถคุ้มครองข้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยได้ กล่าวจบนางก็ช้อนตาขึ้นมองเขาแล้วยิ้มอย่างขมขื่น ข้าไม่ได้ตั้งใจจะหลอกท่าน แต่เพราะไม่อยากให้ท่านพ่อท่านแม่ต้องเป็นกังวลเพราะข้าอีก ดังนั้นไม่ว่าใครจะหัวเราะเยาะเย้ยข้าอย่างไร หรือเรียกข้าว่าท่านหญิงปัญญาอ่อน ข้าก็ต้องทน อย่าหลางอานิ่งไม่พูดจา เพียงมองดูนางด้วยแววตาที่ลึกล้ำสุดจะยัง ท่านโกรธหรือ นางรู้ดีว่าเรื่องนี้ยากจะให้ใครยอมรับ ที่เขาไม่พอใจก็เป็นเรื่องสมควร แต่นางก็มีความจำเป็นจริงๆ ท่านโกรธจริงหรือ ในที่สุดอย่าหลางอาก็เอ่ยปาก ตอนนี้ข้าเพียงอยากรู้ว่า คืนวันแต่งงานที่เจ้าเตะใส่วางขาข้าเป็นเรื่องจงใจหรือไม่ เสียนเมิ่งหัวเราะคิก แค่เผอิญเตะโดน เผอิญ สีหน้าของเขาส่อเขาเจ้าเล่ห์ แล้วเจ้าเคยคิดบ้างหรือไม่ว่า ถ้าทำให้ข้าใช้การไม่ได้ จากนี้ไปเจ้าจะเกิดความเสียหายมากมายเพียงไร ใบหน้านางพันแดงซ่าน ข้าว่าก็ไม่เห็นจะใช้การไม่ได้นี่ เมื่อคืนนี้ท่านไม่ใช่ได้พิสูจน์ดูแล้วหรอกหรือ อย่าหลางอาเดินเข้าประชิดตัวนาง ข้าว่าครั้งเดียวยังไม่อาจพิสูจน์ได้ ท่าน ท่านคิดจะทำอะไร เสียนเมิ่งร่นถอยหลัง คิดหลีกหนี ต้องพิสูจน์อีกหลายครั้งจึงจะได้ เขาอุ้มเสียนเมิ่งขึ้น แล้วเดินไปที่เตียง เสียนเมิ่งหวีดร้อง ไม่นานก็ถูกเรือนร่างแข็งแกร่งบึกบึนกดทับอยู่บนเตียง ปล่อยข้า ข้ายังเจ็บที่ตรงนั้นอยู่เลย ไม่ไหวจริงๆ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ เจ้าก็ควรบอกความลับนี้แก่ข้า ตั้งแต่วันที่แต่งงานเข้ามาจึงจะถูก อย่าหลางอายังคงกดนางไว้ แต่ไม่ได้ลงมือกับนางจริงๆ นางค้อนเขาขวับหนึ่ง นับแต่ครั้งแรกที่เราพบกันบนถนน ท่านมีท่าทีที่เลวร้ายมาก ดังนั้นข้าก็เลยตั้งใจแกล้งแสดงเป็นคนปัญญาอ่อนให้ถึงที่สุด ให้ท่านได้รู้ว่าข้าไม่ใช่คนที่จะให้ใครมารังแกได้ง่ายๆ ข้าแค่คิดถึงการกระทำก่อนหน้า อย่าหลางอาก็จนคำพูด ไม่อาจหาคำมาโต้แย้งได้ เป็นอะไร ท่านจนคำพูดแล้วกระมัง เสียนเมิ่งหัวเราะเสียงใส ได้ ข้ายอมรับว่าข้าเป็นฝ่ายผิดก่อน แล้วทำไมตอนนี้เจ้าถึงตัดสินใจบอกข้า เพราะพักนี้ท่าทีที่ท่านมีต่อข้าเริ่มเปลี่ยนแปลงไป ต่อให้ข้าเป็นคนปัญญาอ่อน ท่านก็ยินดีจะยอมรับข้า ยินดีจะอยู่ร่วมกับข้าเป็นอย่างดี เสียนเมิ่งกล่าวต่อ ยิ่งไปกว่านั้น พวกเราก็เป็นสามีภรรยากัน ต้องอยู่ร่วมกันไปชั่วชีวิต คงไม่อาจปิดบังไปได้ตลอด อย่าหลางอาขมวดคิ้ว แต่งงานแล้วจะสามารถรอดพ้นจากคำสาปได้จริงหรือ นั่นเป็นเพียงวิธีที่ท่านพ่อกับท่านแม่ข้าคิดออกมาได้ ไม่มีใครรู้ว่าจะได้ผลจริงหรือไม่ แต่ข้าไม่อยากแกล้งแสดงอีกต่อไปแล้ว เขาพยุงเสียนเมิ่งลุกขึ้นนั่ง ในเมื่อไม่แน่ใจว่าจะได้ผลหรือไม่ ถ้า เช่นนั้นก็ถือเป็นชะตาของข้า ข้ายินดียอมรับผลทั้งหมดที่ตามมา ให้ข้าคิดดูก่อน อย่าหลางอาลุกขึ้นจากเตียง ปรับความคิดและอารมณ์ เสียนเมิ่งเพ่งมองนิ้วทั้งสิบ ซึ่งวางอยู่บนเข่า ฝืนยิ้มกล่าวว่า ยิ่งไปกว่านั้น ข้าก็ไม่อยากให้ท่านถูกคนอื่นชี้นิ้วว่า แต่งเอาคนปัญญาอ่อนมาเป็นชายาอีก เพราะนั่นคงเป็นเรื่องที่น่าขายหน้าอย่างยิ่งสำหรับท่าน ดังนั้นข้าจึงตัดสินใจจะไม่แกล้งแสดงเป็นคนปัญญาอ่อนอีก เช่นนี้ก็จะสามารถทำให้ท่านเดินเชิดหน้าได้อย่างภาคภูมิใจ ดูสิว่าต่อไปใครจะยังกล้าหัวเราะเยาะท่าน เจ้า ลำคอของเขาตีบตัน หัวใจก็คล้ายกับถูกสิ่งใดกระหน่ำใส่ ความเจ็บปวดค่อยๆแผ่กระจายไปทั่วร่าง ในใจเขารู้สึกโกรธเหลือเกิน แต่เป็นการโกรธตนเอง เขาไม่คู่ควรให้นางคิดเพื่อเขาถึงเพียงนี้ นางย่อมไม่รู้ถึงความคิดของอีกฝ่ายในยามนี้ จึงยังคงกล่าววาจาต่อไป สำหรับการจะกลับคืนเป็นปกติอย่างไร ข้าคิดจะหาเหตุผลที่ดีมาอธิบายให้ทุกคนเชื่อเอง ข้าไม่สนว่าคนอื่นจะพูดอย่างไรกันอีกแล้ว จะหัวเราะก็ปล่อยให้พวกเขาหัวเราะไป อย่าหลางอานึกอยากจะทำร้ายตนเองให้หนักสักทีจริงๆ เกิดมาเป็นทั้งลูกผู้ชายและสามีคนทั้งที เขาได้ทำอะไรให้แก่นางบ้าง เทียบกับเสียนเมิ่งแล้ว ยิ่งเห็นชัดว่าเขาทั้งเป็นเด็กและไม่รู้ความ แต่เสียนเมิ่งอ้าปากจะพูด อย่าหลางอานั่งกลับลงไปบนเตียง ยื่นแขนมาโอบนางเข้าไปกอด เจ้าอดทนอีกสักนิด ให้ข้าคิดว่าสมควรจะทำอย่างไร รับปากข้าสิ อืม เสียนเมิ่งเห็นความกังวลห่วงใยของเขาว่าเป็นจริง ดังนั้นจึงรับปากยอมอดทนต่อไปเพื่อเขา เขาพลันรู้สึกเย็นวูบเสียวสันหลัง เมื่อคิดว่าหากเสียนเมิ่งเป็นอะไรไปจริง เขาก็แทบไม่กล้าคิดเลยว่าตนเองจะมีปฏิกิริยาเช่นไร ไม่ว่าต่อไปจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น ข้าก็จะปกป้องคุ้มครองเจ้า เสียนเมิ่งเงยหน้าขึ้นมองเขา ต่อให้ข้าต้องกลายเป็นคนปัญญาอ่อนไปจริงๆหรือ ต่อให้เจ้ากลายเป็นคนปัญญาอ่อนจริง ข้าก็จะดูแลเจ้าไปชั่วชีวิต เขาแนบริมฝีปากลงบนหน้าผากนาง นี่เป็นคำสัญญาที่ข้าให้แก่เจ้า ขอแค่เป็นคำสัญญาที่รับปากไว้ ถึงตายเขาก็ล้วนต้องปฏิบัติตามให้จงได้ นางยื่นแขนไปโอบเขา ถ้าข้าตายไปแล้วล่ะ ตำแหน่งชายาเอกของข้าจะเป็นของเจ้าไปตลอดกาล จะไม่มีใครมาแทนที่เจ้าได้ อย่าลางอาตอบโดยไม่ต้องคิด ฟังจบ เสียนเมิ่งก็เผยรอยยิ้มที่งดงามอย่างยิ่ง ไร้ซึ่งความกังวลหรือเกรงกลัว หลายวันต่อมา เมื่อคืนหิมะตก โชคดีที่ตกไม่หนักนัก ตอนเช้าหิมะที่ทับถมบนพื้น จึงละลายไปแล้วเกือบหมด ประมาณยามซื่อ เป็นเพราะพระมเหสีทรงคิดถึงหลานสาวสุดที่รัก จึงมีพระราชสวนีมายังจวนอ๋องผิงจุน ให้หย่าหลางอาและเสียนเมิ่งเข้าวังไปเฝ้า ทั้งสองไม่กล้ารอช้า จึงรีบนั่งเกี้ยวเดินทางไปทันที ผ่านไปไม่นาน หย่าหลางอากับเสียนเมิ่งก็ไปเข้าเฝ้าพระมเหสี ยังตำหนักเจียวไท่เตี้ยน เสียนเมิ่งคล้ายเป็นเด็กไม่รู้เดียงสา ออดอ้อนนอนพาดอยู่บนพระเพลาของพระมเหสี หยอกล้อจนพระนางเกษมสำราญเป็นที่ยิ่ง พระนางไม่เพียงทรงถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ ยังทรงกำชับให้หย่าหลางอาปฏิบัติต่อเสียนเมิ่งอย่างดี หย่าหลางอาคุกเข่าอยู่กับพื้นพระราชวัง เสียนเมิ่งเป็นชายาของกระหม่อม ภายหน้าไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น กระหม่อมไม่มีวันทอดทิ้งนาง ขอพระองค์ทรงวางพระทัย ดีดี พระมเหสีสวนอย่างพึงพอใจ เข้าเฝ้าอยู่ครึ่งชั่วยามกว่า ทั้งสองจึงออกจากตำหนักเจียวไท่เตี้ยน เสียนเมิ่งชี้นิ้วไปที่ท้องฟ้า ท่านดู หิมะไม่ตกแล้ว ใช่แล้ว หย่าหลางอาจูงมือน้อยๆของนาง เดินไปตามระเบียงพระราชฐาน อันงดงามตระการตา คิดถึงหลายปีมานี้ นางต้องใช้ความรู้สึก และความอดทนเช่นไร ในการแสดงเป็นคนปัญญาอ่อน ใจของเขาก็คล้ายกับมีเข็มมาทิ่มตำ นางกระโดดโลดเต้นไปมา ราวกับไม่อาจสงบลงได้ จากนั้นก็ชี้ไปทางอุทยานหลวง แล้วร้องตะโกน อย่าลางอา พวกเราไปดูดอกไม้ทางโน้นกัน อย่าวิ่งสิ อย่าลางอาดึงนางไว้ ร่วมเล่นละครไปกับนาง เวลานั้นเองที่เบื้องหน้ามีกลุ่มคนขบวนใหญ่เดินมา พระสนมหลายนางที่แต่งกายอย่างงดงามหยาดเยิ้ม และมีเหล่านางกำนัลล้อมรอบ เดินทางมาถึงตำหนักเจียวไท่เตี้ยน เพื่อเข้าเฝ้าถวายพระพรพระมเหสี เสียนเมิ่ง อย่าลางอากระซิบเตือนนาง เสียนเมิ่งเองก็ย่อมต้องมองเห็นรอจนเหล่าพระสนมมาถึงเบื้องหน้า อย่าลางอาก็ก้าวเท้าไปข้างหน้าหนึ่งก้าว สะบัดชายแขนเสื้อ แล้วคุกเข่าข้างหนึ่งลงถวายบังคม กระหม่อมอย่าลางอา ถวายพระพรพระสนมทั้งหลาย พระสนมทรงพระเจริญ พระสนมทรงพระเจริญ เสียนเมิ่งเลียนแบบวิธีการพูดของเขา แล้วล้มตัวไปข้างหน้า โขกศีรษะกับพื้น แต่ออกแรงมากเกินไป หมวกสำหรับใส่หน้าหนาว บนศีรษะจึงหลุดร่วงลงมา อ้าว หมวกของข้า พระสนมนางหนึ่งจำเสียนเมิ่งได้ จึงใช้ผ้าเช็ดหน้ามาบังรอยยิ้มแล้วกล่าวว่า นี่มิใช่บุตรีสกุลถงผู้นั้นหรอกหรือ เจ้ากล่าวถึงคนที่เกิดมาก็ปัญญาอ่อนคนนั้น ใช่แล้ว หน้าตาก็ออกจะหมดจดงดงาม เสียดายที่สมองไม่ค่อยดี อย่าลางอากำหมัดแน่น โกรธจนแทบจะเรียกให้พวกนางหุบปาก พวกท่านรู้จักข้า เสียนเมิ่งชี้นิ้วมาที่ตนเอง ถามแล้วยิ้มอย่างโง่งม พระสนมเพคะ เป็นคนปัญญาอ่อนจริงๆด้วย สนมระดับล่างผู้หนึ่งกล่าวอย่างประจบเอาใจ บรรดาพระสนมคล้ายได้เห็นเรื่องประหลาดน่าสนใจ จึงต่างพากันหัวเราะจนตัวโยกไหว อย่าล่างอา ช่างลำบากเจ้าเสียจริง เขาก้มหน้ากัดฟันตอบว่า ขอบพระทัยพระสนมที่ห่วงใย ในที่สุดพระสนมซึ่งมีศักดิ์สูงสุดในที่นั้นจึงเอ่ยว่า ลุกขึ้นเถอะ รีบพาชายาของเจ้ากลับบ้านไปเสีย ที่นี่เป็นเขตพระราชทาน อย่าให้นางเที่ยววิ่งเล่นเพ่นพ่านไปทั่ว ขอบพระทัยพระสนม อย่าลางอาลุกขึ้นจากพื้น จากนั้นก็พยุงเสียนเมิ่งลุกขึ้น สนมระดับล่างคนเมื่อครู่ตาไว เห็นเสื้อกันหนาวบนร่างเสียนเมิ่ง ก็เกิดอาการคันไม้คันมือ ยื่นมือไปลูบคลำไปมา ของสิ่งนี้ช่างงดงามปราณีตนัก ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า งานฝีมือ กระทั่งพวกเรายังมิเคยพบเห็นมาก่อน ไม่พูดก็ไม่ทันสังเกต เป็นของดีจริงๆเสียด้วย พระสนมนางอื่นกรูกันเข้ามาชมดู เสียนเมิ่งแซงทำเป็นกลัว ไปหลบอยู่ข้างหลังอย่าหลางอา เสื้อกันหนาวตัวนี้เป็นของข้า นี่เป็นเสื้อที่หย่าหลางอามอบให้นาง นางไม่มีทางให้ใครมาแย่งไปได้แน่ เรียนพระสนม เสื้อกันหนาวตัวนี้เป็นพระมเหสีพระราชทานลงมา หย่าหลางอาย่อมต้องรู้จักพลิกแพลงตามสถานการณ์ ขอเพียงยกเอาผู้ซึ่งเป็นใหญ่ที่สุดของฝ่ายในขึ้นมา ก็จะทำให้พวกนางไม่กล้ากำเริบเสิบสาน เป็นไปตามคาด พอได้ยินคำพูดนี้ บรรดาเหล่าพระสนมต่างก็พากันละสายตาละโมบกลับไปแต่โดยดี ที่แท้ก็เป็นของพระราชทานจากพระมเหสี มิน่าเล่า ช่างน่าอิจฉาเหลือเกิน เอาล่ะ พวกเราไปกันเถอะ คราวนี้สตรีกลุ่มใหญ่จึงยอมเดินหน่วยหน้าจากไปอย่างช้าๆ อย่าลางอากุมมือที่เย็นเฉียบของเสียนเมิ่งเงียบๆ ไม่ต้องกลัว พวกนางไปแล้ว ข้าไม่ได้กลัวพวกนาง เพียงแต่กลัวว่าพวกนางจะแย่งเสื้อกันหนาวที่ท่านมอบให้ข้าไป จะอย่างไรข้าก็ไม่อาจให้ได้ เสียนเมิ่งซุกตัวเข้าอิงแอบกับอกเขา แล้วตอบด้วยเสียงที่ได้ยินกันเพียงสองคน เขาหัวเราะเสียงต่ำ นั่นเป็นของที่ข้ามอบให้เจ้า ย่อมไม่ยอมให้พวกนางมาแย่งไปได้ ไม่อยากให้เสียนเมิ่งต้องเจอกับใคร แล้วโดนหัวเราะเยาะอีก อย่าหลางอาจึงไม่อาจจะรั้งอยู่อีกแม้เพียงชั่วครู่ ทั้งสองกลับไปจวนอ๋องผิงจุนอย่างรวดเร็ว
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ